เมื่อวันที่ 29 มีนาคม นายณัฏฐ์ชนน ศรีก่อเกื้อ รองโฆษกพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกรณีที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ประธานคณะกรรมการกิจการพิเศษ และที่ปรึกษาคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทย กล่าวพาดพิงนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กรณีการเข้าร่วมรัฐบาล ว่าจะทำให้เกิดความวิบัติว่าส่วนตัวถือว่าเป็นการใช้คำพูดที่รุนแรงเกินไป ซึ่งสมาชิกพรรคภูมิใจไทยทุกคนรับไม่ได้ เพราะการที่นายอนุทินตัดสินใจนำพรรคภูมิใจไทยเข้าร่วมรัฐบาล ก็เพื่อเข้าร่วมแก้ไขปัญหาบ้านเมือง พร้อมขอให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมถอนคำพูดนอกสภา เพราะถือเป็นการใส่ร้ายและบั่นทอนกำลังใจการทำงานของนายอนุทินและพรรคร่วมรัฐบาล โดยเฉพาะในช่วงที่ประเทศชาติกำลังเผชิญวิกฤตซ้อนวิกฤต จึงสมควรที่ทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนอย่างเร่งด่วน รวมถึงร้อยตำรวจเอกเฉลิมที่แม้วันนี้จะไม่ได้มีหน้าที่แก้ไขปัญหาให้กับบ้านเมืองโดยตรง แต่สามารถให้กำลังใจคนทำงานได้ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมเป็นนักการเมืองที่ผมและสมาชิกพรรคภูมิใจไทยหลายคนให้ความเคารพและชื่นชมฝีมือการทำงานมาโดยตลอด จึงอยากให้ท่านใช้คำพูดแบบระมัดระวัง ไม่พูดเอามันไปทำลายความรู้สึก หรือใส่ร้ายสร้างความเสียหายให้คนอื่นโดยไร้ข้อเท็จจริง ผมอยากให้ท่านเป็นปูชนียบุคคลที่ชี้แนะอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งหากท่านเห็นด้วยกับสิ่งที่รัฐบาลทำก็ชื่นชม แต่หากไม่เห็นด้วยก็ให้ทักท้วงติติง ให้เกิดการแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น ผมไม่อยากให้เยาวชนคนรุ่นใหม่และประชาชนขาดความเชื่อมั่นในตัวนักการเมือง และเหมารวมว่าการเมืองไทยน้ำเน่ามีแต่คนไม่ดี รวมถึงอาจทำให้เกิดการเปรียบเทียบวัฒนธรรม การเมืองรุ่นใหม่ในยุค 5G กับนักการเมืองรุ่นเก่าได้ นายณัฏฐ์ชนนกล่าว เมื่อถามถึงกรณีที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมระบุว่าหากนายกรัฐมนตรียุบสภาพรรคภูมิใจไทยจะอกแตกตายนั้น นายณัฏฐ์ชนนกล่าวว่าวันนี้ไม่ว่าสถานการณ์การเมืองจะเดินหน้าไปในทิศทางใดพรรคภูมิใจไทยมีความพร้อมลงสนามเลือกตั้งเพราะมั่นใจในผลงานที่ทำให้มาอย่างต่อเนื่องรวมถึงการลงพื้นที่แก้ไขปัญหาให้กับประชาชนมาโดยตลอดพร้อมปฏิเสธกรณีถูกกล่าวหาว่าพรรคภูมิใจไทยดูดสสจากพรรคการเมืองอื่นแต่เป็นเรื่องการเปิดรับผู้ที่มีอุดมการณ์เดียวกันและไม่ได้ปิดกั้นนักการเมืองหรือคนรุ่นใหม่ที่อยากเข้าร่วมงานการเมืองกับพรรค